สวัสดีครับวันนี้เพจกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับ ก็จะนำเสนอ1 ใน 30 ท่าเล่น ที่ สันนิษฐานว่า ไม่น่าจะเล่นได้ นะครับ เพราะว่าตะกร้อลอดห่วงเนี่ย มีประมาณ 3-4 ท่านะที่มองดูแล้วเนี่ยคนยุคหลัง เล่นลำบากนะฮะเล่นยากนะฮะ และสันนิษฐานว่าคนยุคโบราณเนี่ย เล่นแบบตะกร้อพลิกแพลงตะกร้อผาดโผนเนี่ยพอเล่นได้แต่ไม่สามารถเล่นเข้า ห่วงชัยได้นะครับ นั่นก็คือลูกพับหลังตบนะครับลูกพับหลังตบเปล่าๆเนี่ย นะครับก็ คนโบราณเนี่ย น่าจะพอโดดได้เพราะว่าเป็นตะกร้อลีลาหรือตะกร้อพลิกแพลง แต่จะไม่สามารถทำให้ลูกมันโด่งและสามารถทำเข้าห่วงชัยแบบง่ายๆได้นะครับเป็นท่าที่สาธิตยังยากเลยนะครับด้วยสรีระของมนุษย์นะฮะ และเชื่อว่าแหมมันยากเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้ด้วยซ้ำไป แต่ในอดีตเนี่ยมีการเล่าขานกันมาว่ามีคนทำได้ชื่อว่าแกบนะครับชื่อว่าคุณแกลบ แต่ว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับก็สอบถามอาจารย์จุกนะที่พอที่จะเคยเล่นทีมเดียวกับ อาจารย์แกลบนะครับ เขาบอกว่าอาจารย์จุกบอกว่าพอโดดตบได้นะแต่ว่าจะให้เข้า ห่วงชัยเนี่ยยากนะฮะ ก็เป็นเรื่องเล่าขานนะครับ จริงๆแล้วอยากจะให้เห็นเป็นภาพวิดีโอเลยนะครับแม้กระทั่งภาพถ่ายตัวบุคคลเล่นเนี่ยเป็นแค่สาธิตเท่านั้นนะครับ โดดจริงๆโดดยากนะเราให้นักตะกร้อหลายๆคนนะพยายามสาธิตแล้ว ลูกพับหลังตบเนี่ย ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ นะครับก็ส่งต่อลูกหลานนะรุ่นลูกรุ่นหลานนะ1 ใน 30 ท่าเล่น ที่มีในกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงบรมครูสมัยโบราณส่งต่อมาให้ รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปนะครับ คุณค่าของความเป็นไทย เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยดำรงไว้ให้ลูกหลานนะครับ กีฬาไทยมรดกไทยมรดกแผ่นดิน ตะกร้อลอดห่วง
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com